ผมเขียนอะไร
เขียนอะไรเลย
น้องใหม่เหรอทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ใช่ค่ะ กำลังทำการบ้านกันอยู่ค่ะ
หน้าตาดูมีเงินนะเนี่ยเราอ่ะ
เฮ้ย
ไม่มีค่ะไม่มีตังค์ช่วงนี้
เฮ้ยอย่าไปมองหน้าเขา
จริงหรือเปล่า พี่ขอสัก50นะ แค่50เองไม่เยอะหรอก
อะไร
หนูไม่มีจริง
หนูไม่มีจริงๆค่ะช่วงนี้
ไปขัดพี่เลยเนี่ยสแกนพี่รับสแกนนะน้อง ไม่เอาเงินสดก็ได้สแกนได้น้อง
อ่า
ๆให้เขาไปเถอะจะได้ไม่ต้องมีเรื่อง
โอเค ได้
หรือสแกนสมมติ
ขอบคุณมากเลย thank you.
น้องโกเดี๋ยว
น้องเมื่อกี้เขาทำอะไรเหรอ
เอ่อเขา
ดูไม่ดีเลยนะ
เขามาขอเงินหนูหนูไม่อยากมีปัญหาหนูก็เลยให้เขาไปค่ะ
พี่คะอย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลยอย่าพวกเขาเดือดร้อนค่ะ
เมื่อก่อนพี่ก็เคยคิดแบบนี้ ถ้ายิ่งปล่อยเขาไป เขาจะยิ่งได้ใจ และเขาจะกลับมาทำแบบนี้อีก ไปเดี๋ยวพี่จะพาไปหาคุณครู คุณครูครับวันนี้ผมพาน้องๆมา หาคุณครูก็เนื่องจากว่าน้องๆสองคนนี้เขานั่งติวหนังสือกันที่โรงอาหาร แล้วบังเอิญมีรุ่นพี่ มาไถเงินน้องๆ
ไม่ต้องกลัวนะลูกๆทั้งสองคน พวกหนูกล้าหาญมากที่มาเล่าให้ครูฟัง เรื่องแบบนี้ครูจะไม่ปล่อยผ่านเป็นเด็ดขาด
สมัยพี่ก็เคยโดนไถแบบนี้แล้วพี่ก็เงียบแล้วพี่ก็ยอม สุดท้ายพี่ก็ไม่กล้ามามหาวิทยาลัยอีกเลย แต่ถ้าวันนี้พี่ย้อนกลับไปได้พี่จะไม่ทำและไม่ปล่อยเฉยไว้
เรื่องแบบนี้ครูจะดำเนินการให้อย่างเป็นธรรม และจะรับประกันความปลอดภัยให้พวกหนู จะไม่ให้ใครถูกรังแกในมหาลัย นี้แน่นอน
พวกเราทั้งสองคนโอเคไหม
ดีขึ้นมากเลยค่ะขอบคุณพี่จูนมากเลยนะคะ
ตอนแรกไม่กลัวมากเลยค่ะแต่พอเห็นบุษบาลุกขึ้นสู้ไม่ก็เลยไม่กล้าปล่อยให้เพื่อนสู้คนเดียวขอบคุณพี่จูนมากเลยนะคะ
จำไว้นะ บางครั้ง การขอความช่วยเหลือไม่ได้แปลว่าอ่อนแอแต่มัน คือความกล้าหาญและความกล้าหาญนั้น จะส่งผลต่อคนรอบข้างด้วย อ้าวน้องแม็กพี่ขอคุยอะไรหน่อยที่
ครับพี่ว่าไงพี่
ก็เมื่อสักครู่ที่ไปทำที่โรงอาหารที่เห็นหมดนะแล้วก็ไม่อยากจะให้แม็กไปทำพฤติกรรมแบบนั้นกับน้องใหม่ พี่คิดว่ามันไม่ดีแล้วก็น้องใหม่เขาก็เพิ่งมาใหม่ด้วยเขาก็กลัวนะครับพี่ก็อยากจะขอตรงนี้ให้น้องแม็กเลิกหน่อย ครับ
สวัสดีครับ จบกันไปแล้วนะครับกับหนังสั้นคุณธรรม ของกลุ่มผม จะมาให้ข้อคิดตอนจบนะครับ เมื่อเราไม่ยอมให้สิ่งที่ผิดกลายเป็นเรื่องธรรมดา เราก็ได้เริ่มสร้างสังคมที่น่าอยู่ขึ้นอีกก้าวความดีได้เริ่มต้นจากการที่กล้าพูด กล้าที่จะปกป้อง และกล้าที่จะยืนหยัดในความถูกต้อง ไม่ใช่เพื่อตัวเองเท่านั้น แต่เพื่อสร้างความกล้าหาญแก่คนรอบข้างด้วย ขอบคุณครับ
ดำเนินการอย่างเป็นธรรม
เพื่อน จำบท